เอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแฟนๆ blackclover กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับก็มาอยู่กับช่องของผมนะครับ Re:Birth anime นั่นเองก็วันนี้นะครับผมหยิบยกประเด็นและเหตุผลนะครับว่าทำไมนะครับตัวของราชินีแม่มดนะครับถึงได้ยอมแพ้ให้กับอาณาจักรโคเวอร์นะครับหรือหน่วยกระทิงดำของเรานั่นเองนั่นเองครับผมต้องบอกได้เลยว่าตรงนี้นะครับตัวของราชินีแม่มดนะครับมีความสามารถทัดเทียมเท่ากับจูเลียสโนวาคอนเนอร์ได้เลยนะครับหรือจักรพรรดิเวทมนต์ของอาณาจักรโคเวอร์นะครับแล้วทำไมนะครับตัวของ ราชินีแม่มดนะครับถึงเลือกที่จะยอมแพ้ให้กับหน่วยอัศวินที่ยังมีความสามารถที่เทียบเท่ากับเขาไม่ได้นะครับและทำไมเขาถึงยอมแพ้ให้ง่ายๆขนาดนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆจะรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ช่วยกันกดติดตามกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผม ก็นะครับราชินีแม่มดนะครับจริงๆแล้วเธอนะครับมีอายุเรียกได้ว่าหลักร้อยถึงหลักพันก็ได้เลยนะครับเพราะเธอนะครับอยู่มาแล้วครับนานแล้วก็รู้จักกับบุคคลคนนั้นนะครับซึ่งบุคคลคนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าตายห่าไปแล้วนะครับอายุของบุคคลคนนั้นนี่ครับน่าจะอยู่หลักสามร้อยถึงสองร้อยปีที่แล้วนั่นเองแล้วราชินีแม่มดเนี่ยเขานะครับหรือเธอนะครับก็อยู่มาถึงปัจจุบันนะครับเรียกได้ว่าความสามารถแล้วก็พละกำลังเวทมนต์ของเขานะครับต้องเรียกได้ว่าสูงอยู่แล้วนะครับเพราะจากการสังเกตนะครับเธอนะครับมีหินเวทมนต์นะครับที่เอาไว้เพิ่มพลังเวทมนต์ของเธอนะครับแต่เธอครับไม่ได้สนใจหินเวทมนต์ตัวนั้นแม้แต่นิดเดียวนะครับแล้วก็มอบให้เหล่าอัศวินหน่วยกระทิงดำได้อย่างง่ายดายนั่นเอง ส่วนเหตุผลที่เธอแพ้นะครับก็จะเป็นเหตุผลที่ว่าตัวของเธอนะครับตอนนี้นะครับที่เธอครับกำลังตามหานะครับเวทมนต์ที่เรียกว่าเส้นด้ายแห่งการกำหนดชะตากรรมครับแล้วก็เธอครับกำลังต้องการดาบ anti-magic ของแอสตาของเรานั่นเองก็เลยทำให้เธอนะครับโฟกัสไปที่ anti-magic ครับแล้วก็เวทมนต์นั้นนะครับเวทมนต์ของเส้นด้ายแห่งการกำหนดโชคชะตานะครับซึ่งตอนนั้นนะครับอาณาจักรไดมอนด์แล้วก็ กลุ่มอัศวินกระทิงดำนะครับก็ได้เข้ามาบุกตัวของป่าแม่มดนั่นเองก็ทำให้ราชินีแม่มดนะครับไม่ได้ตื่นตกใจอะไรเลยนะครับเพราะเหมือนเธอรู้แล้วว่านะครับตัวของเธอนะครับสามารถเอาชนะพวกนั้นได้อย่างสบายๆก็เธอนะครับก็ได้นั่งดูหน่วยอัศวินกระทิงดำแล้วก็หน่วยอาณาจักรไดมอนด์นะครับได้มาต่อสู้กันนะครับกับกลุ่มเติร์ดอายด้วยเนาะก็เธอนะครับก็ได้นั่งดูเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับจนมาถึงเป็นเธอนะครับที่เป็น last boss ของภาคนั้นนะครับแล้วเธอนะครับก็ได้ทำการ จับกุมแอสตานะครับแล้วก็ควบคุมตัวของแอสตาไปนะครับเพื่อที่จะมาเป็นเครื่องมือของเธอนั่นเองและวานเนสซ่านะครับก็ได้เปิดเวทมนต์ใหม่นะครับก็คือเส้นด้ายแห่งชะตากรรม เส้นด้ายแห่งชะตากรรมนี้นะครับก็จะเป็นเวทมนต์ที่สามารถกำหนดชะตากรรมหรือไม่ได้กำหนดสิก็เหมือนเห็นชะตากรรมของตัวเองในอีกประมาณสิบวิถึงยี่สิบวิข้างหน้านั่นเองก็ทำให้ราชินีแม่มดนะครับต้องการวานเนสตัวของวานเนสซ่าแล้วก็ตัวของแอสตาเป็นอย่างมากซึ่งนะครับวานเนสซ่าก็ได้บอกเงื่อนไขของการใช้เวทมนต์ตัวนี้ไปให้กับราชินีแม่มดนะครับว่าเวทมนต์ตัวนี้นะครับของวานเนสซ่านะครับตัวเธอนะครับจะสามารถใช้เวทมนต์ตัวนี้ได้ก็ต่อเมื่อนะครับ คนคนนั้นนะครับเป็นเหมือนเสมือนครอบครัวของวานเนสซ่านะครับแล้วก็เป็นคนที่วานเนสซ่ารักนะครับซึ่งราชินีแม่มดนะครับพอได้ยินคำนั้นนะครับรุ่นพี่วานเนสซ่าก็พูดกลับสวนกลับไปเพียงว่า ราชินีแม่มดนะครับเธอไม่ใช่ทั้งครอบครัวนะครับเธอก็ไม่ใช่ทั้งแม่นะครับของตัวของรุ่นพี่วานเนสซ่านะครับทำให้ราชินีแม่มดนะครับรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากครับเพราะว่าตัวของเธอนะครับได้เลี้ยงดูวานเนสซ่าเสมือนลูกของตัวเองมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับก็ทำให้ราชินีแม่มดนะครับรู้สึกคิดได้ขึ้นมานะครับว่าเธอนะครับเลี้ยงดูวานเนสซ่ามาเสมือนเป็นเครื่องมือนะครับเธอนะครับจริงๆแล้วใจจริงนะครับก็มีใจที่รักวานเนสซ่าเสมือนลูกของตัวเองนะครับก็ทำให้ราชินีแม่มดนะครับเลือกที่จะยอมแพ้นะครับสาเหตุที่เธอยอมแพ้นะครับก็คงจะเป็นเสมือนว่าแม่ตัวคนเป็นแม่นะครับก็ไม่สามารถทำร้ายลูกของตัวเองได้นะครับถึงตอนนั้นจะฉุกละหุกคิดขึ้นมานะครับว่าตัวของเธอนะครับคิดเสมือนวานเนสซ่าเป็นแค่เครื่องมือเท่านั้นครับแต่ตอนนี้นะครับราชินีแม่มดนะครับคิดกับเวเนซ่าเป็นลูกแท้ๆของเขาได้เลยนะครับผม ก็สาเหตุที่แพ้นะครับก็ผมก็ได้บอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็เชิญกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมเลยนะครับแล้วก็มีข่าวมาบอกนะครับตอนนี้นะครับผมได้ทำการอัปเกรดคอมพิวเตอร์ของตัวเองครับแล้วก็ไมค์คอมพิวเตอร์ของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะ สามร้อยหกสิบสี่ sub ที่ผมทำมานะครับในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็น sub ของเพื่อนๆที่ช่วยกันกดติดตามมาเนาะก็ตัวของวิดีโอนะครับก็ทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยเป็นวิดีโอจากทำที่จากทำจากโทรศัพท์ซึ่งนะครับโทรศัพท์เนี่ยมันมีข้อจำกัดค่อนข้างจะเยอะมากๆผมก็เลยเอาเงินที่ตัวเองมีเนี่ยไปลงทุนกับการทำคอมพิวเตอร์แล้วก็วิดีโอต่างๆให้เพื่อนๆมารับชมกันนะครับก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าความแตกต่างของวิดีโอที่ผมทำจากโทรศัพท์กับวิดีโอที่ผมทำจากคอมพิวเตอร์เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับซึ่งผมจะทำวิดีโอจากคอมพิวเตอร์เนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เผยแพร่สู่สาธารณะได้แบบโอเคยิ่งขึ้นนะครับก็แค่นี้แหละครับก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมไปแล้วครับบาย